ว้าว รถซีนะรู้นี่ไปอยากพวกเองมันหน่อย ตอนสโรเองอุดมสมบูรณ์แล้วนะแต่เองทำมันสมบูรณ์
กำลังเดินทาง เทือกเขาหิมาลัยนะครับ มุ่งหน้าสู่ประเทศจอร์แดน
ทะเลสาบ
พิกัดบ้านคว้าว จังหวัดชัยภูมิ
แต่มาตึกลายช่วยเลยนะ
น้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ ตอนนี้ ข้างหน้าเต็มไปด้วย ไอหิมะ นี่เป็นหิมะตกนะครับ ขาว ตายแล้วพี่น้องเอ้ย พาคอยไปสายดอก สวัสดีครับ มาพบกับ ศิลป์บันเทิงรถขุด ก็ตั้งใจจะมาขุดแล้วครับ
วันนี้มาดูหน้างาน
คือยังไงก็ต้องถึงเราอะนะ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหจก.เอกทรงพล กับสุชาติบันเทิงซาว ครับ แห่งละลวดซิตี้ ผมยังเป็นผู้ตามครับตอนนี้ อย่าให้นำเลย อาจจะหายตัวได้ครับตามไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องแมคโครท่านใดสนใจติดต่อได้ครับงานตรงนี้เยอะมาก อยากจะถามอยากจะรู้ว่าเยอะยังไงก็ถามได้ครับ ไม่มีค่ารถให้กลับนะครับ คือใครมาก็ต้องหอบเงินกลับอย่างเดียว รถก็ทิ้งไว้เนี่ย นี่เป็นการมาดูงานครั้งล่าสุดครับ 17 มีนาคม 2566 ต้อนรับสมาชิกใหม่ แบบ จับจับกันเลยทีเดียว เขาเรียกว่าลองของ ใหม่ ก็ไม่ไกลครับไปหน่อยเขาบอกว่าประมาณสัก 1,500 โลอีก ตอนนี้ผ่านข้ามพรมแดนจอร์แดนมาแล้วครับถึงคูเวตแล้วตอนนี้ ก็ถ่ายทอดสดให้ เพื่อนๆได้ชม ในเรื่องของความสนุกสนาน ของการท่องเที่ยวเชิง แรลลี่ออฟโรด คือรถคันหน้าจะติดแต่ผมก็ไม่รู้นะ โอ้ย ทีแรกก็จะถอดใจ ไม่ถอดดีกว่า ไปต่อ
ทะเลทรายเลย
อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่อุดมสมบูรณ์มากน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ส่วนความแห้งแล้งไม่ต้องพูดถึงครับไม่มี ครับ นี่ก็คงจะถึง พิกัดแล้วนะครับผมว่าเนี่ย โอ้มี แหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำให้ ได้ใช้สอยกันน่าอยู่นี่ครับแหล่งน้ำสระน้ำ จริงๆไม่ได้มา ดูงานแมคโครหรอกครับ จริงๆก็มาหาที่ยิงกระปอมเลย แถวนี้น่าจะมีเยอะ สายพันธุ์ต่างๆ นี่ครับเท่าแก่ผม หน้าตาก็โอเค ครับ เอาให้ชมกันแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า มีเรื่องฮาๆให้ดูต่อสวัสดีครับ